ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยนะครับ พบกันในวันเสาร์ที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการอัปเดต Windows นะครับ ไปดูเวอร์ชันก่อนนะครับว่าตอนนี้เวอร์ชันของ Windows คืออะไรครับ ก็ไปคลิกที่ Search นะครับ Win WinVer นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ โอ เอส นะครับ เราจะอัปเดตเป็น V สองศูนย์ศูนย์สี่ ครับ สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เข้า Google เลยครับ เข้า Google อะไรก็ Google นะครับ Google นี่ช่วยเราได้เยอะนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าอัปเดต อัปเดต Win Windows 10 Windows 10 นี่ครับ สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ก็ให้เลื่อนดูตรงนี้ครับ เราจะเลือกตัวที่ตัวช่วยเรานะครับ ตัวช่วยในการอัปเดตนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ก็ส่วนฟีเจอร์นั้นนะครับ ค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะพาแนะนำนะครับ วิธีการอัปเดตนะครับ มาตรงนี้ครับ เข้าที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้ Microsoft นะครับ เราจะดาวน์โหลดตัวช่วยในการอัปเดตนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตานี้นะครับ ก็จะปรับปรุงนะครับนี่พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีตรงนี้เลยนะครับ ก็เก็บไว้ที่นี่แหละนะครับ เซฟแป๊บเดียวนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการอัปเดต ก็แค่นี้ครับ จากนั้นก็รอเวลานะครับ นี่มาแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการ ประมวลผลนะครับ ตอนนี้เราจะอัปเดตนะไม่ใช่ติดตั้งใหม่นะครับ อัปเดต ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นะครับ เราไปดูสเปคคอมก่อนนะครับว่า มัน เท่าไหร่นะครับ V อะไรครับ ตรงนี้เป็น Windows สิบ Pro นะครับ ก็แรม สิบ จิกนะครับ เป็น Core ไอ เจ็ด ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ ซี พี ยู สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เอ่อ หกสิบสี่ บิตนะครับ ตรงนี้ ระบบ Windows สิบ นะครับ เป็น Pro นะครับ ครับ ประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ ก็อ่าน อ่านไปเรื่อยๆครับ Support อะไรไหมนี่นะครับ ก็อ่านจบแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษจบแล้ว ก็ยอมรับเลยนะครับ ระบบก็จะประมวลผล นะครับ ประมวลผล คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ จนกว่าเครื่องจะรีสตาร์ทเริ่มใหม่นะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับ ก็จะตัดเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ เพื่อที่จะให้ดูหน้าตาของ Windows สิบ นะครับ ว่าลักษณะของเนี่ย Start เมนูนี้มันเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้าง นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ของ Windows นะครับ นี่ รุ่นนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีใหม่มานะครับ ก็อยากอัปเดตให้มัน ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องนี้ไม่หายนะครับ ไม่หาย ไม่หาย เอาละนะครับ ขึ้นเมนูนี้แล้วนะครับ ขึ้นมาจะให้ สร้างใหม่หรืออัปเกรดนะครับ ถ้าต้องการสร้างใหม่ก็คลิกตรงนี้นะครับ จะ ไป ทำใส่ Windows ใส่ ยู เอส บี ก็ใช้ตัวนี้ครับ ใช้เลยเลยนะครับ ถ้าจะบูตผ่าน Windows บูตผ่าน ยู เอส บี หรือ ดี วี ดี นะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้เราจะอัปเกรด นะครับ พี ซี เครื่องนี้นะครับ ไปเลยครับ Win ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ Windows สิบ นะครับ ก็ค่อนข้าง ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็คงจะมาพบกันนะครับ ไปเรื่อยนะครับ ครับ ก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เน็ต นะครับ ความเร็วเน็ตนะครับ อ่ะ ทดสอบให้ดูก็ได้นะครับ ทดสอบ Test Speed Test Speed Internet นะครับ อ๋อ test ใน Google ดีกว่า Google นะครับ ก็ Test Speed ครับ Test Speed ก็ลองดูว่าความเร็วเน็ตเท่าไหร่ ตัวนี้ทดสอบผ่าน Wi-Fi นะครับ คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า เมก เอาใหม่ครับ ลดลงมาครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับ ก็ทดสอบ สาม ครั้ง ตัวนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวให้มันเต็มๆดีกว่า เอาเป็นของ เอ เอส นะครับ ตัวนี้ใช้ของ เอ เอส นะครับ ก็ test ของตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ของฮ่องกง เริ่มเลยนะครับ ตัวนี้ของประเทศไทยครับ ก็ใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกัน ครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ก็เร็วพอสมควรนะครับ เร็วพอสมควรอยู่ นี่คือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการอัปเกรด Windows สิบ Windows สิบ Pro นะครับ หกสิบสี่ บิต เก้าสิบเก้า ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ ประมวลผลนะครับ ก็ใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ห้ามให้ไฟดับนะครับ ถ้าใช้ใช้ พี ซี นะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันนะครับ ยืนยัน ยืนยันการดาวน์โหลดนะครับ ครับในขั้นตอนนี้ก็คือการสร้างนะครับ Windows สิบ นะครับ การสร้างสื่อนะครับ แล้วก็ ก็ใช้เวลาประมาณอีกสักครู่หนึ่งนะครับครับ ก็เป็นขั้นตอนกำลังเตรียมการอัปเกรดนะครับ เอาละ ในช่วงนี้ก็เช็คนะครับระบบนะครับว่ามันจะ ผ่านไหม ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ บางเครื่องไม่ผ่านนะครับ ติดการติดตั้งโปรแกรมปรับปรุงนะครับ แต่การติดตั้ง Windows สิบ จำเป็นต้องเริ่มทำงานใหม่นะครับ หลังจาก รีสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับก็จะทำการติดตั้ง นะครับ อ่าก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คนะครับเช็คระบบ ตรวจสอบว่า จะสามารถอัปเกรดได้ไหมนะครับ กำลังตรวจสอบนะครับ อ่าโอเคครับ โอเคครับ ก็นี่คือคำประกาศในข้อกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ว่าซอฟต์แวร์นี้นะครับสามารถ อ่าเรายอมรับไหมถ้ายอมรับก็กดตรงนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอน นะครับ การอัปเดต อาจจะใช้เวลา ไม่กี่นาที ประมาณนี้ ถ้าขึ้นมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็สามารถอัปเดตได้แน่นอนนะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้ว ถ้าไม่ได้มันก็จะขึ้น Error นะครับ ขึ้น Error ไม่สามารถที่จะมาต่อถึงขั้นตอนนี้ได้ แสดงว่า ตัวนี้น่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ก็ กำลังครับกำลังติดตั้ง พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะติดตั้งแล้วนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ จนกว่าระบบจะทำงานเสร็จ โอเคครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เป็นขั้นตอนที่พร้อมแล้วนะครับ ก็ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถ install ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ช้านี่นะครับ ทำงานช้านี่แบบเดิมๆนี่นะครับ ก็ใช้เวลานาน ถ้าเป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็คงจะเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ ครับ ในขั้นตอนนี้ก็ก็ต้องคงต้องรอนะครับ รอต่อไปนะครับ ครับ ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ คงใช้เวลานานนะครับ ในขั้นตอนนี้ใช้เวลานานมากนะครับครับ ผ่านมาแล้วประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ครับก็เข้าสู่ ขั้นตอนการ ติดตั้งนะครับ หลังจากรีสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ครับ กำลังทำงานครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับใช้กล้องถ่ายนะครับ ครับคงอีกไม่นานครับก็จะได้เห็นหน้าตานะครับ ฟีเจอร์ต่างๆของ Windows สิบ V สองพันสี่ นะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงสวยงามกว่าเดิมไหมนะครับ ครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แล้วเครื่องก็จะรีสตาร์ท นะครับ เข้าสู่ระบบใหม่ เอาละครับ ตอนนี้ รีสตาร์ทแล้วนะครับ โอเคครับ ก็นี่คือการอัปเดตนะครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ก็คงอีกไม่นานครับ กำลังปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อัปเดตต่างๆ ช่วงนี้ก็ห้ามไฟดับนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ยอมรับไปเลยนะครับ ครับ นี่ก็คือหน้าตานะครับ หน้าตาของ Windows นะครับ อันนี้คือต่อสองจอนะครับ สองจอนะครับ ก็ไปดูปุ่ม Start นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากไหม ฟีเจอร์ต่างๆ โปรแกรมยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ เอาละนะครับ ก็จะดูจอพวกนี้นะครับ สามารถเพิ่มจอได้นะครับ เพิ่ม เพิ่มได้นะครับ กี่จอก็ได้นะครับ นี่นี่คือฟีเจอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันนะครับว่ามันเท่าไหร่ เป็น Windows 10 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พี ซี นะครับ แรม สิบหก จิกนะครับ Core ไอ สาม นะครับ Core ไอ สาม อ่ะ ไปดูเวอร์ชันนะครับ พิมพ์ที่ Search นะครับ Win Win นะครับ ภาษาไทยนะครับ Win WinVer นะครับ V E R นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ เป็น V สองพันสี่ นะครับ โอ เอส Build หนึ่งเก้าศูนย์สี่หนึ่งจุดสามแปดแปด นะครับ นี่ครับ เป็นอันว่าเราอัปเดตได้สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้นะครับ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ก็ค่อยไปศึกษาเอาเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ